ลิซ่าปล่อย MV Teaser Rockstar ก่อนเปิดตัวเต็ม 28 มิถุนายนนี้
Is that hype, hype, baby? I'm a rock star.
เช้าวันศุกร์ที่ 26 มิถุนายน เวลา 7 โมงเช้าลิซ่าสมาชิกวง BLACKPINK ได้ปล่อยคลิป MV Teaser เพลง Rockstar บนช่อง YouTube หลุดออกมาให้แฟนๆ ได้ติดตามแล้ว แน่นอนว่าการโปรโมทครั้งนี้ทำให้แฟนๆ ตื่นเต้นกันทั่วหน้ากระหน่ำเข้าไปรับชมกันจนตอนนี้ยอดวิวค้างไปแล้วนะทุกคน และต้องบอกเลยว่ารอบนี้น้องโคตรเท่เลยเท่ไม่ไหวกดดูเพลินๆไป10รอบไม่เบื่อ โชว์รายเต้นเบาๆไปหนึ่งกลุ่มขณะเดียวกันมีรายงานว่ารายละเอียดการถ่ายทำ MV ครั้งนี้ ใช้เวลา 3 วันตั้งแต่ 2 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น ซึ่งเป็นการถ่ายทำในย่านไชน่าทาวน์ของกรุงเทพ และที่ New World Department Store ซึ่งเป็นห้างสรรพสินค้าที่ถูกทิ้งร้างอยู่ที่สี่แยกบางลำพู แน่นอนครับว่าเมื่อตัวแม่ตัวมัมออกมาปล่อย MV Teaser Rockstar แฟนๆ จะคอมเมนต์ว่าอย่างไรกันบ้างมาดูกัน วิธีการโปรโมทแบบตัวมัมนึกจะมาก็มาเหมือนเข้ามาอ่านพันติปเขาบอกบ่มีทีเซอร์แม่นบ่เอาจัดให้แล้วไปปั่นวิวแม่สู กรีดดดดดงัวเงียเข้าทวิตเจอทีเซอร์ตื่นเลย เพลงน่าจะติดหูเลยและเต้นยับยับสุดปังเลยลิซ่ารอวันที่ 28 ไม่ไหวแล้ว ล่าสุดยอดวิวค้างไปแล้วกับพี่น้องแม่มาของแทร่า นึกว่าไม่มี MV ซะแล้วไม่ถนัด Spotify ขอปั่น YouTube แทน เท่มากเยาวราชของแท้-10 วิสั้นมากแต่ลิสเอาแย่ทุกช็อตชอบที่ใส่ซีนเยาวราชเลิศมากๆแอบอยากรู้ว่าน้องมาถ่ายจริงหรือ CG เราผู้ไม่ค่อยเก่งเรื่องคอม ปิดเยาวราชเลยหรอลูกแม่ และนี่ครับก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนเท่านั้น การถ่ายทำ MV ครั้งนี้ถือเป็นการโปรโมทการท่องเที่ยวในประเทศไทยได้อย่างดี ด้วยการเลือกโลเคชั่นที่สวยงามและมีเสน่ห์ทำให้แฟนๆ ต่างก็พูดถึงและตื่นเต้นกับการเปิดตัวเพลง Rockstar ในวันที่ 28 มิถุนายนนี้ นอกจากนี้แฟนๆ ยังได้สังเกตเห็นว่าการถ่ายทำ MV ครั้งนี้เป็นการสนับสนุนทีมงานและนักเต้นชาวไทย ซึ่งทำให้รู้สึกภูมิใจและตื่นเต้นที่จะได้เห็นผลงานเต็มในเร็วๆ นี้ เตรียมตัวให้พร้อมพบกับ MV เต็มเพลง Rockstar ในเช้าวันศุกร์ที่ 28 มิถุนายนนี้เวลา 7 โมงเช้า PAK DANG AI รายงาน